ให้นะคะทุกคนวันนี้นะคะชาชาตื่นเต้นมากตื่นเต้นทุกคลิปนะคะ บอกแล้วเพราะว่าทุกคลิปที่ชาถ่ายเนี่ยภูมิใจนำเสนอมากๆโอเคทุกคนถ้าใครได้ติดตาม TikTok ของชาชานะคะ จะเห็นว่าชาชาเนี่ยได้แกะอันนี้นะคะ ก็คือของเล่น ASMR นั่นเองไปใน TikTok เรียบร้อยคนแบบชอบมากๆ อยากดูอีกมากๆนะคะ รอดูใน YouTube รอดูใน TikTok นะคะ แล้วก็ชาชาเนี่ยซื้ออันนี้นะคะมาจากอเมริกานะคะ คือเขาไม่ส่งเมืองไทยอ่ะชาก็เลยส่งไปให้เพื่อนที่อเมริกาเขา forward มาอีกทีนึงนะคะ ก็มีความค่าส่งแรงประมาณนึงนะคะ แต่ไม่เป็นไรเพื่อการรีวิวนะคะ อยากให้ทุกคนได้เห็นแล้วก็อยากเล่นด้วยเหมือนกันนะคะชาชาเนี่ยซื้อตัวนี้มาทั้งหมด 6 ชิ้นนะคะ ที่เป็นแท่งแบบนี้ ตอนนี้ถ้าใครดูอยู่อาจจะงงว่าเอ้ยอันนี้มันคืออะไร ASMR คือสัมผัสที่ทำให้เราฟินเป็นเสียงหรือการจับสัมผัสอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นของเล่นนะคะยี่ห้อ Sensory FX นะคะ FX ก็คือ Effect นั่นเองนะ และอันนี้ก็คือ ASMR bar bar เนี่ยคือแท่งอย่างเช่นช็อกโกแลตบาร์ก็คือช็อกโกแลตแท่งนั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาทำมาแบบแปลกมากปกติเราจะเห็น fidget ทั่วไปเป็น Pop It ใช่ไหมคะ เป็น fidget cube อะไรแบบนี้ แต่ว่าอันเนี้ยเป็นบาร์ซึ่งสามารถต่อกันได้ด้วยทุกคนดูสิสมมติถ้าเรามีหลาย ๆ อันใช่ไหมคะ แล้วก็มาเชื่อมกันได้ จะเป็นด้านหัวก็ได้หรือด้านข้าง ๆ ก็ได้นะคะ ตอนนี้ชามีอยู่ 2 อันใช่ไหมที่บอกแล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้ชาจะมาแกะอันนี้ 2 อันนะคะ แล้วชาก็จะมารีวิวเจ้ากล่องอันนี้ด้วยนะคะ ยี่ห้อเดียวกันเลย Sensory FX นะคะ ชาก็เพิ่งไปค้นพบเหมือนกันว่าเขาเนี่ยทำ fidget toy นะคะ หรือว่าของเล่น ASMR โดยตรงเลยเห็นไหมอันนี้ทั้งจับทั้งมองนะคะ ทั้งได้ยินนะคะ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยอัดเสียงได้เลยนะ มันจะทำ ASMR ได้ดีมากนะคะ เจ้าก้อนนี้นะคะ คือความพีคของมันนะทุกคนนะชาได้แกะมาแล้วมันมีเสียงให้เราได้ฟินกรอบแกรบกรอบแกรบเนี่ยตลอดจนถึงของเล่นเลยการแกะมีหลายชั้นมากๆนะคะ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวอันแรกชาจะพูดไปด้วยและอันที่สองชาก็จะให้ทุกคนฟังเสียงแกะชัดๆนะ โอเคทุกคนหน้าตามันเหมือนซองแบบผ้าเปียกมากเลยแล้วก็ดูแบบสะอาดมากๆนะคะ เป็นสีเงินเงินฟ้าๆนะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยคือซีรีส์1ซึ่งจะบอกไม่เคยเห็นมาก่อนเห็นแบบฝรั่งรีวิวก็แบบไปหาสั่งเลยหายากมากๆเลยนะคะเราจะฉีกเลยแล้วกันนะ เพื่อให้ได้ยินเสียงอ้วมากที่สุด เขาเขียนว่า oddly satisfying นะคะ oddly คือแปลก satisfying คือแบบทำให้เราแบบรู้สึกโอเคกับจิตใจอะแบบฟินอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเป็นความฟินที่แบบแปลกๆ แต่ว่าฟินนะอะไรอย่างเงี้ย ด่านต่อไปนะคะ เราจะต้องมาแกะสีฟ้าค่ะ เห็นไหมบอกแล้ว ทุก step เขาให้เราฟินจริงๆ ไม่ให้เจอของเล่นได้ง่าย ๆนะคะ ต้องฟินไปก่อน ยาวจริงๆ ยังไม่จบค่ะ มีการแกะของขวัญต่อนะคะ เฮ้ยดูสิ ไม่ซ้ำทุกคนอันนี้ไม่ซ้ำกับที่ชาได้มาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาแกะก่อนนะเขาก็จะอยู่ในกล่องพลาสติกอย่างนี้นะคะก็อีกเหตุผลหนึ่งที่มีกล่องอันนี้คือเราจะไม่สามารถคลำได้สมมติว่าใครจะมาหาอันที่ไม่ซ้ำใช่ไหมก็จะต้องซื้อแล้วมาลุ้นเองนะคะคือวัสดุเขาดีมากนะชาชาชอบมากและไอเดียก็ดีด้วยนะคะดูซิว่าสิ่งนี้ทำอะไรได้นะคะก็นี่มีโลโก้เขาใหญ่มากๆนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นตัวข้อต่อนะคะอย่างที่บอกคือต่อหัวก็ได้ต่อข้างๆก็ได้นะคะดูซินี่คืออะไร คืออะไรอ่ะมันฟินใช่ไหมทุกคน คือเราอาจจะฟินแต่คนข้างๆอาจจะโกรธได้นะคะเพราะเสียงดังมาก ดูดิอันนี้งงอันนี้งงอันนี้ไม่ get ไม่ get ไม่ฟินนี่ใช่ไม่ฟินมีใครฟินไหมคะลองฟังนะ หรือว่านิ้วโป้งชาควรจะฟิน ไม่นะมันมีสปริงแสดงว่ามันต้องอยากให้เราปล่อยโอเคตัวนี้ไม่ผ่านสำหรับชานะคะตัวนี้แปลกเกินไปถ้าใครเข้าถึงบอกด้วยนะเดี๋ยวชาจะให้ดูอันนี้นะคะก็เป็นชีทที่แบบบอกว่าเราสะสมอะไรได้บ้างนะคะก็อันนี้นะคะ Ultra Exclusive Mega Bars ก็คือเป็นอันใหญ่มากๆนะคะมันจะเป็นแพ็คแยกนะคะแล้วก็อันนี้เนี่ย5 แพ็ค Exclusive Bars ก็คือเป็นแพ็คแยกเหมือนกันก็คือเราไม่ต้องเลือกนะคะเขาเลือกมาให้เราอันนี้ชาสั่งมาก็คืออันนี้นะคะ Single Bars เป็นซองสุ่มทั้งหมดนะคะโอเคเราจะมาแกะอันนี้นะคะแต่ว่าชาชาจะไม่พูดแล้วนะคะจนกว่าชาชาจะเห็นของเล่นนะทุกคนโอเคไป ASMR กันนะ ทุกคนชาได้ซ้ำ และนี่ก็คือเขานะคะเวอร์ชันที่ชาได้มาก่อนหน้านี้คือเหมือนกันเดย์ 100% แสดงว่าชาชาดวงไม่ดีนะคะได้ซ้ำแล้วอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่า thread นะคะหรือว่าเป็นสายพานนั่นเองนะแล้วก็เวลาเล่นเนี่ยเราจะทำแบบนี้ อันเนี้ยชาชอบคือเสียงมันเหมือนกดปากกาทุกคน ดูดิ แล้วก็อีกอันหนึ่งอ่ะที่ชาแกะใน TikTok คืออันนี้ชื่อว่าเกียร์นะคะหรือว่าเป็นฟันเฟืองนะคะ นี่ แล้วก็เขาสามารถต่อกันได้อย่างที่ชาบอกนะคะต่อเป็นแท่งยาวอุ๊บแบบนี้แล้วก็เอาน้องใหม่นะคะมาต่อด้วยด้านนี้ แบบนี้ก็ได้นะคะ คือจะทำเป็นแผงเลยก็ได้นะ เห็นไหม3อันแบบนี้ อึ๊บก็ได้เหมือนกันแล้วแต่เรานะคะ แต่บางอย่างเนี่ยเราก็อยากจะให้มือเราอยู่ข้างๆใช่ไหมเราก็อาจจะต้องต่อเป็นแบบยาวๆแทนเพื่อให้เราถือได้ แกะไม่ออก นี่อย่างนี้ นี่นะคะ ก็ไปเสียบก้นข้างล่างเขาได้เลยอย่างนี้นะคะ แล้วก็ถือได้เลย คือชาชอบที่ว่าหน้าตามันเท่ดีอะมันแปลกมันไม่เหมือนของเล่นแบบทั่วไปอะแล้วเขาก็ประกาศตนเลยว่าเขาเป็นของเล่น ASMR เลยคือสร้างมาสำหรับการนี้นะคะ แล้วก็เขาไม่ใช้คำว่า fidget toy นะทุกคนเขาใช้ ASMR เลยนะคะ ก็คือเขามั่นใจว่าฟินแน่นอนนะคะ ซึ่งอันเนี้ยฟิน อันนี้ก็เพลินๆ แต่เนี้ย งง โอเคที่ชาได้ pull นะคะ คือตัวดึงนะคะ แล้วก็ตัว thread เห็นไหม แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือตัวเกียร์นะคะ ตัวข้างบนสุดฟึบแสดงว่าตอนนี้เนี่ยถ้าชาโชคไม่ร้ายชาชาจะต้องได้ อันนี้เป็นปุ่มอยากได้นี้เหมือนปุ่มเกมกดอะทุกคน wave นี่เป็นคลื่นนะคะ น่าจะให้เราเอาเล็บจิกนะ แบบขูดอะไรเงี้ย rip นี่ไม่แน่ใจอะแล้วก็ roll ก็คือแบบหมุนๆนะคะเฮ้ยอยากได้คือตอนนี้ชาชามีอีก2ซองนะคะ เดี๋ยวชาจะไปแกะใน TikTok นะคะ ก็ติดตามให้ดีนะคะ เพราะว่ามันลุ้นมากจริงๆ แล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะสนใจนะชาชาก็อยากได้อีกมากๆ แต่มันหายากมากๆนะคะทุกคน ถึงเวลาแล้วนะคะที่เราจะมาแกะของเล่นตัวนี้นะคะ ซึ่งมันก็ยิ่งใหญ่มาก คือตัวใหญ่มาก คือมันจะแผ่ออกมาเป็นอย่างนี้เลยทุกคน คือสุดยอด ASMR นะคะ ข้างบนเขามีให้ออเดิร์ฟลองจับนะคะ บอกว่า touch here นะ เฮ้ย ก็ได้อยู่นะ เหมือนเวลาเราแบบขูดแปรงอะไรสักอย่างอะแปรงหวีผมอะไรเงี้ยหรอ นี่ โอเค เราจะมาจัดหนักกับอันนี้นะคะ อันนี้เนี่ยเป็นกล่องที่น่าจะทำคลิป ASMR ได้ทั้งคลิปเลยอะคือแบบกดไปเรื่อยๆ ขูดไปเรื่อยๆนะคะ หูนี่จริงจังขนาดต้องใส่ถ่านเลยเหรอเนี่ย Recorder Cube แสดงว่าเขาสามารถอัดเสียงตัวเองได้ เขามีแบตมาให้นะคะ ดีมากๆ ตอนที่ซื้อไม่รู้ว่าเขาอัดเสียงได้นะคะ นึกว่าเป็นกล่องธรรมดา ว้าวยิ่งใหญ่มาก ดูแบบ ดูเป็นคนที่จริงจังต่อการเล่นอะไรแบบนี้มากอะโอเค เราจะลองดึงสลักสแลกเขาเรียกว่าอะไรนะ แท็กอันนี้ออกกันนะ ดึงได้ไหมโอ๊ย อะไรอะอ๋อ ต้องดึงจากตรงนี้ โอเค เขาทำงานแล้วนะคะ นี่คือปุ่มต่างๆนะคะ ปุ่ม play
โอเคเขาทำงานแล้วนะคะ
เฮ้ย
นี่คือปุ่มต่างๆนะคะ ปุ่ม play
ป้าบอน่ะเขาอัดเสียงเราได้ด้วย ตอนแรกนึกว่าอัดที่เสียงที่อยู่ในนี้เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้คือปุ่มอัดปะ ฮัลโหล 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 กดหยุด กด play อ้าว ไม่ยอม play คู่มือบอกให้กดกลมๆเพื่ออัดนะคะ พอได้ยินเสียงปี๊บเนี่ยพูดได้เลย โอเค ฮัลโหล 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 ถ้าเราอยากจะ pause นะคะ ให้กดตัวนี้อีกรอบหนึ่งกลมๆ อัดต่อก็คือกด record นะคะ ฮัลโหล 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 มันก็จะอัดไป แล้วเขาบอกถ้าเวลาหมดเนี่ย มันจะมีเสียงบีบ2ครั้งนะคะ
ฮัลโหล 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 ฮัลโหล
อ๋อ กด play ได้เลย
ฮัลโหล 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 ถ้าเราอยากจะ pause นะคะ ให้กดตัวนี้อีกรอบหนึ่ง
เฮ้ย ยิ่งใหญ่อะ
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล มันก็จะอัดไป
ไม่อยากฟังตัวเองพูดก็กดหยุดได้เลยนะคะ เฮ้ยเจ๋งมาก เดี๋ยวเราจะต้องมาลองอัดเสียง ASMR นะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะ โอ้โห ยิ่งใหญ่มาก โอเค เปิดนะคะ Open นะ ตรงนี้นะ อุ้ยอย่าหักนะ เดี๋ยวก่อนนะ อุ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะงง อ๋อ คือแบบมันจะให้เราแผ่เลยเหรอ แผ่เว้ยนี่ อันนี้คือที่เขาโฆษณาหน้ากล่องนะคะว่ามันสามารถแบบเป็นแบบนี้ได้เลย คือเราจะวางแบบนี้แล้วก็แบบกดกดเล่นอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือจะเล่นเป็นกล่องก็ได้ เราจะมาลองทีละ1จุดดีกว่า แต่ว่าชาคิดว่าชาไม่อยาก open นะชาอยากจะเล่นเป็นกล่องนะคะ มันน่าจะสบายมากกว่า เราจะมาลองเล่นกล่องนี้กันก่อนนะทุกคน อันแรกนะคะ ด้านแรกคืออันนี้ เหมือนกำลังขูดแบบจระเข้อะทุกคน ด้านต่อไปนะคะ นี่คืออะไรอะ โอ้ไม่ใช่ธรรมดา มีปิ๊กให้เราด้วย อย่างนี้ ใช่ไหมเราต้องก่อนนะ คือไม่ต้องใช้นิ้วให้มันด้านนะคะ ใช้อันนี้แทน เหมือนกำลังขูดทุ่งหญ้า โอ้ ให้เสียงอีกแบบหนึ่ง ไหนลองสิเอ้ยด้านนี้น่าจะสนุก กดกึกเลยนะทุกคน สำหรับคนที่ เครียดนะคะ ชอบเล่นเกมกดนี่ นี่คืออะไรเนี่ย อุ๊ย อันนี้เสียงแบบ คุ้นมากทุกคน แต่ว่าไม่รู้มันคืออะไรอะ อันต่อไปสวิตช์นะคะ เฮ้ยอันนี้ชอบ คือแบบเราอยากจะเปิดปิดสวิตช์ไฟมันก็ไม่ได้ใช่ปะเปลืองไฟแล้วก็ มากดอันนี้แทนทุกคน หมดแล้วเหรอ อันนี้อาจจะขูดได้ อยากจะขูดอะไรก็ได้ใช่ไหม หมดแล้วทุกคน แสดงว่าเราขูดยังไงก็ได้ อ่ะเดี๋ยวลองมาอัดกันนะทุกคน เกิดอะไรขึ้น คือด้วยความที่มันอัดเสียงได้มันเท่นะทุกคน แต่ว่าเสียงมันก็ไม่ชัดไง มันไม่ชัดถ้าเราใช้กล้องหรือไมค์อยู่แล้วอะเนาะ เฮ้ย ก็เจ๋งดีนะ ก็ชอบนะ แต่ว่าแค่รู้สึกว่ามันอัดเสียงแล้วมันไม่ work นะคะ เพราะว่ามันไม่ค่อยชัด เวลาเราฟังอะไรที่มันชัดๆอ่ะ มันจะรู้สึกฟินกว่านะชาชาว่าที่มันจะแบบอุดอู้อะไรแบบนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างทุกคนกับเจ้ากล่อง ASMR ตัวนี้นะคะ มันแปลกมากๆทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วก็บางอันฟินนะ บางอันเข้าถึงได้นะ แต่บางอันก็เข้าถึงไม่ได้จริงๆนะคะ อย่างเช่นน้องดึงเป็นต้นนะคะ ดึงได้แต่ว่า ไม่ชอบอันนี้ อันนี้รู้สึกขัดใจ รู้สึกเจ็บหัวใจเพราะมันเสียงดัง ไปแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าอยากให้ทำคลิปอะไรอีกก็บอกชาชาด้วยนะคะ อย่างที่เห็นนะข้างหลังคือแบบมีแบบของเต็มไปหมดเลยนะคะ ของเล่นชานั่นเอง เดี๋ยวจะทยอยรีวิวไปเรื่อยๆนะคะ อย่าลืม subscribe นะ แล้วก็ follow IG กับ TikTok ชาด้วยนะคะ หวังว่าจะชอบนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย กด ขอบคุณมากเลยนะคะที่แวะเข้ามาดูคลิปชาชา อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ระหว่างรอคลิปก็สามารถติดตาม TikTok และ IG ชาชาได้นะ อยากดูคลิปอะไรก็เม้นบอกด้วยนะคะ เดี๋ยวชาชาไปอ่านค่ะ เจอกันคลิปหน้านะ